สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ห่างหายกันเป็นนานเหลือเกินนะคะ วันนี้ก็ครบรอบ1เดือนพอดีนะคะ กับการมาเยี่ยมบ้านเราที่เมืองไทยนะคะ ตอนนี้โตโต้เองก็นั่งอยู่หน้าบ้านนะคะ ที่บ้านผำใหญ่อำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ดจ้า ถ้าใครอยากมาเยี่ยมมาหาก็มาได้นะคะพ่อใหญ่ก็นู่นค่ะ นั่งอยู่ด้านหลังนู่นนะคะ วันนี้หนาวแล้วนะคะ ได้ 2-3 วันแล้วค่ะ กับความหนาวมาเยือนทางอีสานบ้านเรา ตอนที่มาถึงบ้านร้อยเอ็ดยังบ่นกันเลยนะคะว่าร้อนมากนะคะ แต่ละวันนี้เหงื่อท่วมตัวเลยทีเดียวนะคะ หากวาดบ้านทำความสะอาดไปนู่นไปนี่มีแต่ความร้อนนะคะ แต่มาวันนี้เมื่อเช้านี้ก็ 14 องศาได้นะคะ ส่วนมากโตโต้เองก็ตื่นพร้อมกันกับคุณแม่นะคะ ลูกแม่ค้านะคะ คุณแม่ก็จะตื่นตี 3:30หรือว่าตี 4โตโต้ก็อยู่โซนนี้นะคะ โซนทางนี้นะคะ ของตัวเองอยู่ฝั่งทางนี้ ได้ยินเสียงแม่ทำกับข้าวนึ่งข้าวก่อไฟป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กก็ตื่นออกมานะคะ อะไรที่เราพอช่วยได้ก็มานั่งคุยกันล่ะค่ะซะส่วนมาก พอนึ่งข้าวเสร็จแม่ก็ทำกับข้าวนะคะ เพราะว่าตอนเย็นแกก็จะเตรียมหั่นผักหั่นหมูหมากาไก่อะไรเตรียมไว้ตอนเช้าก็ค่อยมาปรุงบางครั้งโตโต้ก็มาช่วยปรุงช่วยทำหรือว่ามานั่งคุยเป็นเพื่อนนะคะ พ่อก็จะตื่นไล่ๆกันมา พอนึ่งข้าวทำอะไรเสร็จก็ชงกาแฟให้พ่อกับแม่คนละแก้วก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เรามาบ้านนานๆจะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตานานๆจะได้อยู่กับพ่อกับแม่สิ่งไหนที่เราทำได้เราก็ทำไปนะคะ เพื่อความสุขความสบายใจของเราเองหรือว่ามอบความอบอุ่นกายใจให้พ่อแม่นิดนึงนะคะ แต่ช่วงนี้แม่ก็อยู่ที่ร้านนะคะ บ้านโตโต้เองอยู่ซอยด้านหลังนะคะ ส่วนที่ที่แม่ไปขายก็ที่ญาติๆนะคะไปขายของก็ติดถนนใหญ่ผ่ากลางหมู่บ้านนะคะ ผ่านไปทางอำเภออาจสามารถแต่ก็ถือว่าไม่ไกลจากบ้านมาก บางครั้งก็กลางวันพ่อใหญ่เองก็อยากจะกินก๋วยเตี๋ยวฝีมือแม่นะคะ กลางวันก็จะขายก๋วยเตี๋ยว ส้มตำไก่ย่าง กบย่างนะคะ ปลาดุกย่างนะคะ ตอนเช้าๆก็ออกไปตั้งแต่ตี 5กว่าทำกับข้าวไปหม้อสองหม้อก็จะขาย เพราะว่าบ้านตัวตัวเองก็จะมีวัดอยู่2วัดนะคะ วัดกลางหมู่บ้านแล้วก็วัดป่าท้ายบ้านก็พระท่านก็จะมาบิณฑบาตนะคะ ก็ถ้ามาพร้อมกันก็พระท่านก็หลายองค์เหมือนกันนะคะ คนเขาก็จะมารอใส่บาตรหน้าร้านคุณแม่วันละ10กว่าคนก็ว่าได้นะคะ ก็พอได้ขายช่วงเช้าๆล่ะขายคนซื้อใส่บาตรหรือว่าคนซื้อให้ลูกให้ใครกินไปโรงเรียนกันนะคะสำหรับตัวเองก็จะอยู่บ้านจนถึงปีใหม่ไปแล้วค่อยจะว่ากันนะคะ ว่าจะมีโปรแกรมไปทางไหนกันต่อ ค่อยจะว่ากันอีกทีนึงว่าจะออกจากบ้านกันวันไหน ตอนนี้มาอยู่บ้านก็ มาถึงตั้งแต่วันพ่อนะคะ ก็ได้ 2-3 อาทิตย์ได้ก็ว่าได้นะคะ รอบนี้ก็ถือว่า อยู่บ้านกันนานนิดนึงนะคะโตโต้ก็บอกพ่อใหญ่ว่าอดทนเอานะ เราก็ มารอบนี้ตั้ง3เดือนก็ถือว่ามานานอยู่พ่อใหญ่ก็คุยกับโตโต้ว่ารอบต่อไปก็อาจจะแค่2เดือน รอบนี้มา3เดือนเราก็ต้อง รีแลกซ์พักผ่อนนิดนึงจะวิ่งเที่ยว หลากหลายจังหวัดมันก็ทำได้นะคะ แต่การที่เราไปเปิดโรงแรมตรงนู้นตรงนี้ทีค่าใช้จ่ายมันก็ตามเป็นเงาแล้วก็เห็นเงินออกตลอดแล้วก็ ค่ากินค่าอยู่ก็ แต่ละคนนะคะ คนละ3มื้อต่อวันเนาะค่ะก็ว่ากันไปอาหารการกินบ้านเราข้าวของทุกอย่าง ทุกวันนี้ก็แพงนะคะแพงมากราคาของทุกอย่างก็ขึ้นเป็น ตามเป็นเงาเหมือนกันนะคะ ทุกวันนี้ก็บ้านนอกคอกนาก็ไม่ได้ซื้อเฉพาะลมหายใจเหมือนกันนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรามาแล้วนะคะ ถ้าไม่อยากจะมีค่าใช้จ่ายเลย เราก็ต้องนอนอยู่บ้านอยู่ทางฮอลแลนด์ก็ว่าไป ถ้าอยู่บ้านค่าใช้จ่ายมันก็จะไม่ค่อยมี แต่ถ้าเราก้าวขาออกจากบ้านท่องเที่ยวหรือว่ามาเยี่ยมบ้านเมืองไทยเราก็ต้องพร้อมที่จะมาจ่ายเราก็ต้องรู้ล่วงหน้าอยู่แล้วว่าจะมีรายจ่ายแบบไหนแบบไหน นะคะ ยังไงก็คิดถึงทุกคนเหมือนเดิมนะคะ ก็มีเรื่องเล่าสู่กันฟังอยู่นะคะ ในคลิปต่อไปแล้วกันนะคะ คลิปนี้ก็มาทักทายพูดคุยให้หายคิดถึงนิดนึงนะคะ ไม่ได้คุยนานเหมือนกันครบ1เดือนพอดีนะคะ จากการที่มาจากฮอลแลนด์มาเยี่ยมบ้านเมืองไทยนะคะ วันข้างหน้าจะทำอะไรบ้างก็จะเล่าสู่กันฟังอย่าเพิ่งลืมกันนะคะ รักและคิดถึงทุกคนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยจ้ะ